โจทย์กำหนดให้ เอส เอ็น เท่ากับ ซิกมา k เท่ากับหนึ่งจนถึง n ของ หนึ่ง ส่วนด้วย square root k คูณกับวงเล็บ k บวกหนึ่งบวกกับ k คูณกับ square root k บวกหนึ่งสำหรับ n เท่ากับหนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือค่าของลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ เอส เอ็น มีค่าเท่ากับเท่าใดน้องก็มาดูนะครับ n เข้าใกล้ infinity ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ s infinity นะครับ n ตรงนี้น้องก็เขียนแทนด้วย infinity เลยอ่าน้องก็มาหาค่าของ s infinity กันนะครับ S infinity เท่ากับ น้องก็เริ่มแทนค่าตั้งแต่ k เป็นหนึ่งเลยนะครับ น้องก็จะได้เป็นหนึ่งส่วน รูทหนึ่งคูณกับวงเล็บหนึ่งบวกหนึ่งบวกกับหนึ่งคูณกับรูทหนึ่งบวกหนึ่งซิกมาก็บวกกับนะครับ ตัวต่อมาก็ k เป็นสองนะครับ น้องจะได้เป็นหนึ่งส่วนรูทสองคูณกับวงเล็บสองบวกหนึ่งบวกกับสองคูณกับรูทของสองบวกหนึ่งซิกมาก็บวกกับนะครับ ตัวต่อมาก็ k เป็นสามน้องจะได้เป็นหนึ่งส่วนรูทสามคูณกับวงเล็บสามบวกหนึ่งบวกกับสามคูณกับรูทสามบวกหนึ่งซิกมาก็บวกกับน้องทำต่อไปเรื่อยๆนะครับจนถึงพจน์ที่ infinity อ่าน้องมาดูพจน์ที่หนึ่งกันนะครับรูทหนึ่งก็มีค่าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง หนึ่งคูณอะไรก็ได้ค่านั้น หนึ่งบวกหนึ่งได้สองน้องจะได้เป็นรูทสองนะครับ อ่าพจน์ที่สองนะครับ สองบวกหนึ่งน้องก็จะได้สาม ตรงนี้ก็จะเป็นรูทสามนะครับ อ่าต่อมาพจน์ที่สามนะครับสามบวกหนึ่งตรงนี้น้องก็จะได้สี่ ตรงนี้ก็จะเป็นรูทสี่นะครับ รูทสี่จะมีค่าเป็นสอง สองคูณสามน้องก็จะได้หกนะครับ ต่อมานะครับน้องก็มาดูพจน์ที่หนึ่งน้องไม่ควรใช้ตัวส่วนเนี่ยมันอยู่ในรูปของรูทบวกลบอะไรนะครับ ดังนั้นน้องก็จะการ conjugate มัน conjugate มันก็คือให้น้องคูณด้วยค่าที่เครื่องหมายตรงข้ามกับตรงกลางของมันนะครับดังนั้นตรงนี้สองบวกรูทสองค่าของ conjugate ของมันก็จะกลายเป็นสองลบรูทสองนะครับ เครื่องหมายตรงข้ามกันนะครับ น้องคูณส่วนน้องก็ต้องคูณเศษด้วยดังนั้นตัวเศษน้องก็ต้องคูณด้วยสองลบรูทสอง หนึ่งคูณสองลบรูทสองน้องก็จะได้สองลบรูทสองนะครับ ต่อมานะครับตัวส่วนตรงนี้มันก็จะอยู่ในรูปหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลัง น้องจะได้ตรงนี้เป็น หน้ากำลังสองก็คือสองกำลังสองนะครับ ลบ หลังกำลังสองก็คือรูทสองยกกำลังสอง สองกำลังสองเป็นสี่ รูทสองยกกำลังสองรูทจะหายไปนะครับก็คือสอง สี่ลบสองมีค่าเป็นสอง ดังนั้นค่าตรงส่วนนี้ทั้งหมดก็จะเป็นสองนะครับ ต่อมานะครับตรงนี้น้องก็จะการแยกเศษเลยน้องจะได้เป็น สองส่วนสอง ลบรูทสองส่วนสอง สองส่วนสองก็จะมีค่าเป็นหนึ่งนะครับ และสองตรงนี้เนี่ยมันก็คือรูทสองคูณรูทสอง ดังนั้นรูทสองตัวบนก็จะตัดกับรูทสองตัวล่างไปได้นะครับ ดังนั้นพจน์ที่หนึ่งเนี่ยน้องจะได้ค่าออกมาแล้วก็คือหนึ่งลบหนึ่งส่วนรูทสอง ต่อมานะครับน้องมาทำพจน์ที่สองต่อ น้องจากการ conjugate มันน้องก็คูณด้วยวงเล็บ รูทสองคูณสาม เครื่องหมายตรงนี้ก็ตรงข้ามกันนะครับจากบวกก็จะเป็นลบ สองคูณรูทสาม น้องคูณส่วนน้องก็ต้องคูณเศษด้วยนะครับเศษน้องก็ต้องคูณด้วยรูทสองคูณสาม ลบสองคูณรูทสาม อ่าน้องก็มาดูที่ตัวส่วนกันนะครับ หน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังน้องจะได้เป็นหน้ากำลังสองก็คือ รูทสองคูณสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบ หลังกำลังสองก็คือ สองรูทสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง และตรงนี้นะครับน้องมันคูณกันอยู่น้องสามารถยกกำลังสองเข้ามาแจงได้ รูทตรงนี้เจอกำลังสองรูทจะหายไป สามกำลังสองน้องก็จะได้เป็นเก้านะครับ สองคูณเก้าน้องก็จะได้สิบแปด และตรงนี้นะครับน้องสองกำลังสองน้องก็จะได้เป็นสี่ รูทสามกำลังสองรูทก็จะหายไป สี่คูณสามน้องก็จะได้สิบสองนะครับ สิบแปดลบสิบสองน้องก็จะได้หก สามตัดหกได้สอง รูทสองตัดสองน้องก็จะได้เป็น รูทสองนะครับ เอาต่อมาตรงนี้สองตัดหกได้สาม รูทสามตัดสามน้องก็จะได้เป็น รูทสามนะครับ ดังนั้นพจน์ที่สองนะครับก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนรูทสองลบหนึ่งส่วนรูทสาม